ทุเรียน ผลไม้ที่ขึ้นชื่อว่าเป็นราชาแห่งผลไม้ ซึ่งมีลักษณะเด่นคือผลขนาดใหญ่ กลิ่นแรง เปลือกมีหนาม ทุเรียนยังมีกรดอะมิโนทริปโตเฟนปริมาณมาก ซึ่งจะเปลี่ยนเป็นเซโรโทนิน เป็นสารสื่อประสาทที่กระตุ้นให้เกิดความรู้สึกผ่อนคลาย มีความสุข ทุเรียนเป็นผลไม้เขตร้อน มีต้นกำเนิดมาจากคาบสมุทรบอร์เนียว หรือมาเลเซีย มีการปลูกกันอย่างแพร่หลายในเขตร้อนของเอเชีย โดยเฉพาะเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ทั้งประเทศไทย เวียดนาม เมียนมา กัมพูชา ฟิลิปปินส์ มาเลเซีย สิงคโปร์ และอินโดนีเซีย ว่ากันว่าทุเรียนเป็นผลไม้ที่มีมูลค่าสูงสุดในภูมิภาคนี้ ประเทศไทยเป็นผู้ส่งออกทุเรียนมากที่สุดเป็นอันดับหนึ่งของโลก โดยผลิตทุเรียนได้มากกว่า 700,000 ตันต่อปี โดยส่งออกไปยังจีนแผ่นดินใหญ่ และฮ่องกงมากถึง 400,000 ตันต่อปี ทางเพจ ASEAN Skyline ได้แชร์ภาพทุเรียน Monument in Southeast Asia อนุสรณ์รูปปั้นทุเรียนในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ โดยภาพแรกจากอุตรดิตถ์ประเทศไทย เดวาฟิลิปปินส์ กัมปอตกัมพูชา และเซเรียน รัฐสวรักมาเลเซีย ต่อไปเรามาดูคอมเมนต์อาเซียนกันบ้างนะครับ คอมเมนต์แรก น่าแปลก ตอนที่ไปกัมปอตช่วงนี้ ไม่เห็นมีทุเรียนขายเลย ฉันอยากลองดูบ้าง และชาวไทยมาแซวว่า นี่มันขนุนชัดๆ ต่อไปเป็นคอมเมนต์ชาวอินโดนีเซียนะครับ ทุเรียนไทยไม่อร่อย เหมือนกับกินมันฝรั่งหวานๆ และมีชาวเวียดนามมาตอบกลับคอมเมนต์นี้ว่า แต่ฉันได้ยินว่าทุเรียนไทยดีที่สุดในโลก ต่อไปเป็นคอมเมนต์ชาวมาเลเซียนะครับ ชาวมาเลเซียชอบกินทุเรียนที่แตกต่างกับคนไทยและคนจีน พวกเขาชอบทุเรียนที่ไม่สุก คอมเมนต์ต่อมาของชาวมาเลเซียนะครับ การตลาดพวกเราไม่เก่ง คนไทยเป็นผู้เชี่ยวชาญในการส่งออกพืชผลทางการเกษตร ต่อไปเป็นคอมเมนต์ชาวฟิลิปปินส์นะครับ ฉันเคยลองกินทุเรียน แต่ทนกลิ่นและรสของมันไม่ไหว แต่ทุกคนในบ้านรักมันมาก ต่อไปเป็นคอมเมนต์ชาวอินโดนีเซียนะครับ คุณรู้หรือไม่ว่าจริงๆแล้ว ทุเรียนมาจากประเทศอินโดนีเซีย อินโดนีเซียแบ่งปันทุเรียนกับประเทศในอาเซียน ถ้าไม่มีอินโดนีเซีย อาจจะไม่ได้ชิมทุเรียนมาจนถึงตอนนี้ คอมเมนต์ต่อมาเป็นของชาวเวียดนามนะครับ ฤดูกาลทุเรียนกำลังจะมาถึงแล้ว อดใจรอไม่ไหวกับความอร่อยของมัน คอมเมนต์ต่อมาของชาวบรูไน ในบรูไนก็มีนะ คอมเมนต์ต่อมาของชาวฟิลิปปินส์นะครับ ฉันมาจากฟิลิปปินส์ สำหรับฉันทุเรียนที่ดีที่สุดมาจากมาเลเซีย คอมเมนต์ต่อมาของชาวเวียดนาม ทุเรียนไทยคุณภาพอร่อย คอมเมนต์ต่อมาจากชาวไทย ทุเรียนสีน้ำตาลเป็นเชื้อราหรือเปล่า คอมเมนต์จากชาวไทยนะครับ ของเขมรจุดธูปเทียนได้เลย คอมเมนต์ต่อมา พี่น้องที่รักทุกท่าน โปรดระวังขแมร์ประเทศแห่งการก๊อปปี้ คอมเมนต์ต่อมาจากชาวไทยนะครับ ทุเรียนเขมรเป็นสีทองแดง บนกำแพงมีศร คอมเมนต์ต่อมาจากชาวต่างชาตินะครับ ทุเรียนเขมรเน่าแล้ว เป็นสีน้ำตาลและดำ แถมมีเชื้อราด้วย คอมเมนต์ต่อมาจากชาวฟิลิปปินส์นะครับ ทุเรียนฟิลิปปินส์น่ากลัวที่สุดเลย คอมเมนต์ต่อมาจากชาวกัมพูชานะครับ กัมพูชาดีที่สุด คอมเมนต์ต่อมาจากชาวไทยนะครับ ช่วยเอาของเขมรออกที เห็นแล้วขนลุก กลัวมันเคลมอวัยวะเพศคนไทย เพราะทุกวันนี้มันเคลมทั้งประเทศแล้ว พวกเกรียนคีย์บอร์ดเขมรมันก็ปั่นแบบโง่ๆ ไร้สาระแทบทุกวัน ดูแล้วเหมือนเด็กอนุบาล คอมเมนต์ต่อมาจากชาวไทย ฝีมือทาสเขมรทำทุเรศมาก คอมเมนต์จากชาวกัมพูชานะครับ ไทยของก๊อป คอมเมนต์ต่อมาจากชาวไทย ว้าว Amazing คอมเมนต์ต่อมาจากชาวต่างชาติ ฉันต้องการทุเรียนทุกแบบนั่นแหละ คอมเมนต์ต่อมาจากชาวเวียดนาม เวียดนามควรผลิตผลไม้บ้างนะ เพื่อนๆมีความคิดเห็นว่ายังไงกันบ้าง ลองฝากคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้นะครับ ถ้าชอบคลิปของเรา โปรดช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ